สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป random ในหัวข้อ คุณกำลังจะปังเรื่องใดก่อนสิ้นปีนี้นะคะ มาดูกัน อันดับแรกเฟิร์สจะเช็คเป็นพลังงานนะคะ ลัคนาราศีหรือธาตุที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะคะ มาเริ่มกันเลย ขออนุญาตครูรู้ ประจำตนผู้พิทักษ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ Energy ในช่วงนี้ทุกๆคนเป็นยังไงกันบ้าง มาแล้วหนึ่งใบ Justice งง King of Cups Queen of Cups ว้าวธาตุน้ำ Five of Pentacles Six of Cups ค่ะ Nine of Swords The Star Ten of Wands อุ๊ย ออกมาสองใบเลย Strength แล้วก็ Three of Pentacles มี ชาว ราศีตุลค่ะ แล้วก็ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูครบทุกธาตุทุกราศีเลยเนาะ ราศีสิงห์ราศีตุลนะคะ ที่เห็นแบบว่าชัดเจนชัดเจนหลักๆ ก็คือ energy ในช่วงนี้เหมือนแบบ มันมี ความขัดสนหรือเปล่า ความขาดแคลนเกิดขึ้น เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าเจอปัญหาอะไรอ่ะ มันมารุมมาตุ้มมากๆเลยอ่ะ เจอ10ไม้เท้าด้วยเหมือนแบบภาระอะไรต่างๆก็มากมาย แล้วก็แบบเหมือนเจอปัญหาในเรื่องของการเงินด้วยอะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบคุณก็แบบเหมือนคิดมาก มีความเครียด แล้วเนี่ยเฟิร์สจะบอกว่าตรงเนี้ยไอ้ความเครียดความคิดมากเนี้ยมันเป็นคลื่นความถี่ที่ต่ำ ซึ่งมันจะยิ่งดึงดูด ปัญหาเข้ามา คุณคิดสิ่งใดยิ่งคิดลบ มันจะยิ่งดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของความคิดหรืออะไรเงี้ยต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ ความขาดแคลนเหมือนกัน ก็จะยิ่งดึงดูดความขาดแคลนเข้ามา แบบว่าสมมติว่ายังมีความอยากเนาะ ยังมันเจอปัญหาเนาะ แบบหนี้สินต่างๆนานาเข้ามา แต่ว่าแบบ คือสุดท้ายยังไงอะมันผ่านไปได้แน่นอน จากที่เฟิร์สดูจากไพ่คุณผ่านมันได้แน่นอน แต่แบบยิ่งเครียดเนาะมันจะยิ่งไม่มีทางแก้ไขนะคะ เฟิร์สรู้สึกว่าเหมือนคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมกลับคืนมา Energy ในตอนนี้ก็คือแบบมีความแบบ balance คุณพยายามสมดุลพยายาม balance ทุกอย่างได้เป็นอย่างดี หลายๆคนมีความเป็น healer เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นนัก เยียวยา นักบำบัด นักสะกดจิตอะไรต่างๆนานาก็ได้ แล้วก็เป็น แม่หมอพ่อหมอได้หมดนะคะเนี่ย ซึ่งใบสองใบนี้ขึ้นมาเหมือนแบบเป็นผู้รู้วาระผู้อื่น เป็นคนที่เข้าใจความรู้สึกคนอื่น เป็นนักปฏิบัติก็ได้ หลายๆคนคือ energy จะเป็นประมาณนี้ มีความเข้าอกเข้าใจคนอื่น แล้วก็บางคนเป็น empath เป็น empathy นะคะ ที่แบบว่ารับรู้ถึงความรู้สึกผู้คนรอบข้างได้ เป็นคนอารมณ์อ่อนไหวก็ได้นะคะ ใบนี้นะสื่อถึงแบบคนที่มีอารมณ์ที่อ่อนไหว ถึงแม้จะอารมณ์อ่อนไหวนะ คุณมีความแบบที่แบบ เป็นคนแกร่งอะ ปัญหาตรงเนี้ย จริงๆมันไม่สามารถทำอะไรคุณได้ แต่เหมือนแบบมันเหมือนติดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำ มันทำให้มันปลด มันไม่ราบรื่น มันไม่ไอเนี่ย มันไม่ปลดล็อกอะนะคะ เมื่อกี้อะไรไม่รู้กระเด็นตกลงมา ตกใจ โอเค เฟิร์สพอดีเฟิร์สอัดอยู่หน้าบ้านน่ะ เหมือนแบบตัวอะไรไม่รู้กระแทกแบบโดนไฟ มาต่อกันค่ะ เหมือนแบบในเห็นไหมใบเนี้ยความขาดแคลนเนาะ เหมือนคุณนะต้องจริงๆอ่ะ คุณต้องหยิบกุญแจเนี้ยไขประตูนี้ออกไป เหมือนมันแบบคุณกำลังจะปลดล็อกเรื่องของความขาดแคลนก็ได้ เพราะว่าถ้ามีความขาดแคลนอยู่อ่ะ มันจะไม่ดึงดูด คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดได้ยาก เพราะว่าเรายังมีความอยาก เรายังแบบเห็นเงินแบบอยู่ข้างบนอยู่อ่ะ แบบเหมือนเรา ทุกอย่างเขาเรียกอะไรอะ เห็นเงิน เอาเงินเป็นที่ตั้งอยู่อะ ทั้งๆที่แบบมันสำคัญก็จริงเนาะ แต่ว่า เงินมันหาได้ เราหาได้ นะคะ แล้วก็ดึงดูดได้ แต่ว่ามันต้องแบบปลดล็อกเรื่องความขาดแคลน การรอคอย ความอยากนู่นอยากนี่อยากนั่นนะคะ พอปลดได้แล้วก็คือแบบมันจะโล่งเลยทีเนี้ยดึงดูดมาเลยอะมันต้องเปลี่ยน mindset มันต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่าง แต่หลายๆคนเหมือนแบบเริ่มเข้าใจเริ่มเปลี่ยนได้แล้วนะ แล้วก็ energy แกร่งพอสมควร เพราะว่าเนี่ยสเต็งขึ้นมา ถึงแม้จะเจอแบบภาระอะไรต่างๆมากมาย คุณก็ยังมีความหวัง คุณเดินหน้า ใช้ชีวิตต่อด้วยแบบความหวัง คุณมีความหวัง เนี่ยใบนี้ก็หมายถึงความหวังเนาะ มันเป็นไปได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณตั้งไว้ เป้าหมายอะไรต่างๆที่คุณได้คิดไว้นะคะ เป็นไปได้แน่นอน เฟิร์สรับประกัน confirm อยู่ที่ใจ คุณต้องดึงจิตของคุณอะขึ้นมา ถ้าสมมติรู้สึกว่าเดี๋ยวช่วงเนี้ยมันแบบมีความท้อแท้ มีความแบบหมดไฟอ่ะ มันต้องแบบ เข้ามากลับมาที่โลกภายในของคุณ มาดูซิว่าภายในของคุณอ่ะ มันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนบ้าง มันมีอะไรที่ต้องขัดเกลา ต้องทำความเข้าใจกับภายใน ทำความเข้าใจกับตัวเอง เคลียร์จิตสำนึก เคลียร์จิตใต้สำนึก เพื่อปลดล็อก การดึงดูดเนาะ เงินต่างๆ อะไรนะต่างๆนานา ความคล่องตัวของแบบ ความโฟลว์ของ เงินอะความโฟลว์ของการใช้ชีวิตต่างๆนานานะคะ ซึ่งคุณทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็คนกองเนี้ยคือแบบเป็นคนที่เก่ง เป็นคนมีเซนส์ โดยเฉพาะเซนส์ทางความรู้สึก คุณจะ คือใครที่แบบมาโกหกหรืออะไรคุณไม่ได้เลยอะแล้วก็มีเป็นคนที่แบบรักความยุติธรรมด้วย ถึงแม้จะอารมณ์อ่อนไหวนะ แต่ค่อนข้างที่แบบไม่รู้ว่าเมื่อก่อนแบกอะไรไว้ต่างๆนานาของความรู้สึกก็ได้นะ หรือภาระหน้าที่ต่างๆหนี้สินก็ได้ แต่ส่วนมากก็จะแบกความรู้สึกของผู้คนเยอะหน่อยนะคะใบนี้ แต่ว่า King Cup เนี่ยเขาจะนิ่งเริ่มนิ่งขึ้นและเริ่มปรับแต่คุณเนี่ย เป็นแบบคือใน energy ที่มาดูเนาะมีสอง energy ที่เฟิร์สเห็น King of Cup กับ Queen of Cup ก็คือเป็นพลังงานที่แบบอ่ะ อีกคนนึงนิ่ง อีกคนนึง อีกพลังงานนึงยังแบบมีความอ่อนไหวอยู่ มันต้องมีการฝึกจิต ต้องมีความเพียรฝึกจิตไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ แล้วก็ เหมือนจะ มีเรื่องของเป็น energy อันนึงนะเพื่อนก่อน เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะได้แบบ ได้นึกถึงเรื่องราวในอดีตก็ได้ หรือพบเจอผู้คน พบเจอคนในอดีต อาจจะเป็นครอบครัวก็ได้ที่แบบเลิกกันไปแล้ว หรือว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนพี่น้อง อะไรต่างๆนานาก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่แบบได้พบเจอได้พูดคุยนะคะ โอเค ว้าว ใต้สำรับเป็น The High Priestess นะคะ High Priestess สำรับนี้ก็คือเป็นคนที่แบบ มีเซนส์อะ เป็นคนมีเซนส์ เป็นคนที่แบบใช้พลังงานของจักรวาลได้ เป็นคนที่แบบ เห็นไหมมีการเชื่อมต่อกับพลังงานด้านบนน่ะ เพราะว่าจักระเนี่ย จักระตรงหัวของเราเนาะ เป็นจักระ4 จักระที่7 ซึ่งเป็นจุดเชื่อมต่อ เป็นจุดที่พลังงานจะลงมา ส่วนมากนะคะ แล้วก็ อักษรรูนต่างๆที่เฟิร์สเคยได้แบบ อ่านข้อมูลเนาะ เมื่อแบบคลิปหลายคลิปนานแล้วอะเฟิร์สใช้รูนแล้วก็ใช้แบบเปิดรูนจากไพ่ตัวนี้ด้วย ก็คือเป็นคนที่มีเซนส์มีญาณหยั่งรู้ เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับอะไรต่างๆนานา บางคนตาที่3เปิดแล้ว บางคนแบบเห็นหรือทำภารกิจด้านจิตวิญญาณแล้วนะคะ ต่างๆนานา หรือแบบได้ช่วยได้แบบ ช่วยเกี่ยวกับ ส่งดวงจิตวิญญาณอะไรต่างๆที่แบบยังติดค้างยังหลงเหลืออยู่เนี่ย ที่แบบ ไปไหนไม่ได้อะประมาณนั้นเหมือนแบบแต่ละคนเนาะภารกิจทางจิตวิญญาณก็ไม่เหมือนกัน โอเคค่ะ ต่อไปเรามาดูกันว่า คุณจะปังเรื่องใดก่อนสิ้นปีนี้ นะคะ ว้ายแมงมุม <laughs> โอ้ยฉันจะหลุด โอเคมาดูกันค่ะ ทุกๆคนจะปังเรื่องใดนะคะ ก่อน สิ้นปีนี้เรามาดูกัน ก็คือเนี่ยแหละ ก่อนจะปีใหม่เนี้ย จะมีอะไรที่น่าแบบ ตื่นเต้วตื่นเต้วสำหรับทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่า เอ้ย เฟิร์นลืมบอก ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้ คุณแบบตอนเนี้ย เรื่องเนี้ย บางคนก็ผ่านไปแล้วนะ ความเครียดคิดมาก เหมือนคุณได้ปลดล็อกแล้ว คุณเข้าใจมันแล้ว ก็คือแบบรับพลังงานที่ดีๆไป แต่ถ้าใครที่เจออยู่ก็ ลองปรับตามที่เฟิร์สบอกเลยนะคะ เรื่องใดที่ทุกคนจะปังนะคะ ก่อนสิ้นปี ควีนเหรียญ 7เหรียญ เกี่ยวกับการสร้างนะ ใครที่ได้ทำอะไรลงไปเนาะ เฟิร์สบอกก่อนว่า มีตัวบุคคลขึ้นมา น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องกายภาพ ทางกายภาพทั้งหมดความมั่นคง ใครที่เพิ่งทำโปรเจกต์อะไรไป ใครที่เพิ่งลงทุน ลงมือลงแรงทำอะไรไปก็ตาม หรือว่าแบบอาจจะ ถ้าเป็นแบบฟีลแบบแม่หมอ หรือได้ทำอัดคลิปอะไรต่างๆนานาไปเนาะ เนี่ย มันกำลังจะแบบปังอ่ะ ผลมันกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันกำลังจะผลิดอกออกผล เฟิร์สก็แบบใช้คำไม่ค่อยเก่งเนาะ มันกำลังจะผลิดอกออกผลนะคะ ที่แบบคุณได้ลงมือลงแรงทำไปหรือปฏิบัติก็ได้นะ ทุกคน บางคนแบบมีการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง นั่งสมาธิอะไรต่างๆ ก็แบบบางคนก็แบบนั่งสมาธินู่นนี่นั่นเนาะ เชื่อมสายจิตวิญญาณ เชื่อมพลังงาน 7จักระ อะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่งเนี่ยคุณยกระดับจิตอย่างแน่นอน จิตคุณยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะตอนเนี้ย แล้วยิ่งคุณผ่านเรื่องนี้ได้ ผ่านเรื่องนี้ได้ มันก็จะยิ่งยกระดับขึ้นไปอีกค่ะ มาดูกันต่อ 10เหรียญ ว้าว เฮ้ย เหมือนแบบ หลายๆคนจะมองเห็นโอกาส มองเห็นความหวัง มองเห็นเส้นทาง ที่จะนำไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น คุณจะเห็นชัดเจนขึ้นในสิ่งที่คุณได้พยายาม ได้โหมงานหนัก หรือได้อะไรมาก่อนหน้านี้ คือจะบอกว่ามันไม่ต้องแบกละ ภาระต่างๆ อะไรต่างๆ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปลดปล่อยจิตวิญญาณ ให้เป็นอิสระก่อน อันดับแรกเลยนะคะ แล้วก็แบบไปว่าสั้น ไปแบบไปด้วยความโฟลว์ไปด้วยความไหลลื่นอะโดยไม่กดดันตัวเองไม่ว่าจะหาเงินหรือทำอะไรก็ตามอะไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอแต่ ไม่กดดันตัวเอง แบบว่ามันก็ต้องแบบ คือถ้ากดดันตัวเองเนาะ ก็เหมือนเราแบบ เฟิร์สก็อธิบายไม่ถูก <laughs> เหมือนแบบให้มีความสุขในระหว่างทาง คุณจะตั้งเป้าหมายไว้ วางไว้เลยปุ๊บ ตั้งไว้ใช่ไหม พอเราเห็นปุ๊บ ทำ ระหว่างทางก็คือมีความสุขไปด้วย ทำด้วยความรัก ทำด้วยความสุข นะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่รัก ถ้าเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขในการทำอ่ะ แล้วมันเป็นประโยชน์ด้วยอ่ะ เป็นเหมือนคุณได้ช่วยคนอื่น ได้ช่วยแบบมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ด้วย ไม่ว่าจะแบบ หนึ่งคน นั่นก็คือประโยชน์แล้ว นั่นก็คือแบบมีค่าที่สุดแล้วนะคะ เนี่ย เหมือน7เหรียญเนี่ยเนาะ เหมือนแบบมันกำลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณมองเห็นแล้วอะว่าแบบสิ่งที่คุณทำอะ มันไปได้ไกลแน่นอน ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ลงมือทำนะคะ ลงมือได้เลย ถ้าตอนนี้แบบทำอะไรได้ แม้จะเล็กๆน้อยๆ มีโทรศัพท์ใช่ไหมอยากจะอัดคลิป อยากจะ มาแชร์ ทำเลย ไม่ต้องรอ perfect ทุกคน ตัดต่ออะไรยังไง เดี๋ยวพอ แล้วก็ใส่แฮชแท็ก สมมตินะ มีคนจะทำคลิปแบบ เป็นโค้ช หรือเป็นแบบ เกี่ยวกับ คอนเทนต์อะไรต่างๆ ที่มันมีทั่วไปอ่ะ ซึ่งไม่ต้องไปแข่งกับใครเลย คุณทำด้วยความรัก คุณทำด้วยความสุข เดี๋ยวมันมาเองค่ะ เชื่อมั่นในความฝีมือตัวเอง แล้วคุณจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย พอเฟิร์สมองเห็นแบบว่า บางคนเนาะ ควีน เหรียญ จะมีความที่แบบติด perfect อยู่บ้าง ต้องเป๊ะก่อน ถึงจะแบบทำอะไรเงี้ย ต้องเป๊ะ ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องนั่น ไม่งั้นแบบไอ้นี่ ก็คือถ้าคุณเปลี่ยนตรงนี้ได้ แบบไม่ต้องเป๊ะอะ ฉันเลือกทำเลย อะไรต่างๆนานา ทำไปเลยแบบ คิดซะว่าตอนทำเนาะ ทำด้วยความรักเต็มที่กับมันปุ๊บ เฟิร์สยกตัวอย่างการแบบอัดคลิป ทำคอนเทนต์แล้วกันเนาะ พอเหมือนคุณได้ทำแล้วอะ พอเหมือนคุณได้อัดปุ๊บอะ คุณใส่ energy ของคุณเต็มที่เลย ความรักใส่พลังใจของคุณไปปุ๊บ เสร็จแล้วอะ ลงแบบ แล้วก็หายหนีไปเลย ลงแล้วก็แบบไม่ต้องเข้าไปดูอีกทีแบบสักแบบ 4-5 วันอะไรเงี้ย ไปดูแบบ ผลลัพธ์เราหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ต้องไปแบบเครียดกับมัน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกนะคะ มันพัฒนาได้ โอเคมาต่อค่ะ The Moon แล้วก็เกี่ยวกับเซนส์นะ เฟิร์สว่าใบเนี้ย เกี่ยวกับเซนส์ ญาณอย่างรู้คุณจะเปิดมากขึ้น ใครที่ปฏิบัติใครที่นั่งสมาธิอยู่แล้วยิ่งชัดขึ้นนะคะ แล้วก็แล้วมันตรงกับ5เหรียญพอดีเนาะ ปัญหา ความขาดแคลนต่างๆนานาที่คุณเจอความขัดสนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินหรืออะไรก็ตาม เมื่อคุณปรับ energy แล้วอะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้น มันจะคลี่คลายค่ะ 6ถ้วย ว้าย ดับเบิล6ถ้วยเลยอะ เฟิร์สมองว่า เหมือนคุณอาจจะได้นึกถึงเรื่องราวหรือบางคนระลึกชาติได้หรอ เฟิร์สก็ไม่กล้าอ่านอะไรขนาดนั้นนะ บางคนแบบนั่งสมาธิมาอยู่แล้วใช่ไหม เหมือนคุณอาจจะแบบได้ยกระดับหรืออาจจะได้แบบไปเห็นตัวเอง เห็นภาพ เห็นนิมิตตัวเองในอดีตชาติก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะแบบ ถ้าแบบมี คุณต้องการความช่วยเหลือ จะมีคนช่วยเหลือคุณนะคะ มาต่อกันเถอะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ 10 เหรียญขึ้นมาก็คือเป็นเรื่องดีละ เป็นเรื่องปังของคุณละนะคะ บางคนอาจจะปังเลยก็ได้ อาจจะแบบได้โชคได้ลาภโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจ อาจจะได้มรดกก็ได้นะ 10 เหรียญเนี่ย บางคนอาจจะได้อยู่ดีๆแบบได้มรดกได้ของขวัญได้เงินจากแบบครอบครัวจากญาติอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะ เฟิร์สลืมพูดเลยว่า ถ้าเกิดใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ เฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ แล้วเรามาดูอันนี้กัน อันนี้เฟิร์สจะใช้เป็นไพ่ Energy and Spirit Oracle นะคะ เป็นไพ่ แนะนำละกัน เพิ่มเติม มีแมลงด้วย นั่งอยู่หน้าบ้านแล้วแบบใกล้แบบต้นไม้เยอะ แมลงก็จะเยอะหน่อยค่ะ ใกล้ป่าด้วยหมู่บ้าน Angel of the 7 จักระ Power Truth Connection ใบที่35 เกี่ยวกับเหมือนหลายๆคนอาจจะ นั่งสมาธิไหม มีการนั่งสมาธิอยู่แล้วเนาะอาจจะมีการเชื่อมเจ็ดจักระก็ได้หรือแบบมันไม่จำเป็นเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะแบบ จริตแบบไหนอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบนั่งธรรมดาก็ได้เพื่อแบบไปเห็นความจริงไปรู้สัจธรรมไปเชื่อมต่อกับ จิตข้างในจิตภายในหลายๆอย่างถ้ารู้สึกเฟิร์สลืมพูดไปได้ไงไม่รู้เนี่ยเหมือนไพ่ขึ้นมา confirm เนาะ เฟิร์สจะ พูดประมาณว่า ถ้าสมมติคุณรู้สึกแบบมันสับสนมันเครียดในตอนเนี้ย นั่งสมาธิหรือว่าอยู่กับตัวเองเยอะๆเชื่อมต่อกับภายในเข้าไปเห็นความจริงเข้าไปรู้เหตุแห่งทุกข์เข้าไปรู้อะไรต่างๆนะคะ ไปเชื่อมเรื่อยๆแบบไม่ต้องกดดันตัวเองครั้งแรกก็แบบ นั่งไปมันต้องใช้เวลาเนาะในการฝึกจิตในการนั่งสมาธิพวกเนี้ยนะคะ บางคนอาจจะแบบนั่งมานานแล้วแล้วอาจจะได้ระลึกไปถึงเรื่องราวในอดีตได้ไปรู้ปมในอดีตก็ได้หรือ บางคนนั่งลึกมากๆก็อาจจะไปเห็นอดีตชาติตัวเองแล้วก็รู้ว่าอดีตชาติเราทำแบบนี้มา ปัจจุบันเราเลยเจอแบบเนี้ย มันเก็ตไหมคะเราไปรู้อดีตชาติเพื่อที่จะ ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันแบบราบรื่นเฉยๆไม่ได้ไปเห็นว่าแบบเราเป็นอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อให้เราแบบถือตัวถือตนอะไรต่างๆแค่ไปรู้ว่าแบบอ๋อเราเป็นอย่างนี้มาเราเคยทำแบบนี้นะเราก็เลยชาตินี้เราก็เลยแบบเป็นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปแล้วแบบเหมือนเนี่ยเหมือนพลังของคุณอะ power ของคุณอะมันจะแบบดีขึ้นอะจากที่ตอนนี้เนาะถ้าเกิดว่าคุณยังมีความเครียดหรือแบบ พวกความเครียดมันเป็นความถี่ที่ต่ำแล้วพลังงานอะมันแบบความถี่มันต่ำมันไม่ดึงดูดแต่เมื่อไหร่ที่คุณนั่งสมาธิเหมือนแบบคุณได้ protect aura ของคุณ แสงของคุณพลังงานของคุณให้อยู่ในระดับที่มันโอเค นะคะ มันก็จะดีมากๆเลย มันจะเป็นการล้างพลังงานลบอย่างหนึ่งด้วยในการนั่งสมาธิเพิ่ม power ของคุณด้วยนะคะ เราก็ได้เชื่อมต่อกับครูรู้หรือว่าเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของคุณได้ด้วยนะคะ ใบนี้ใบแรกสันติเงียบสงบ ก็คือ แก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยความสันติเนาะ ความเงียบสงบอยู่กับความเงียบก็ได้ ปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายเมื่อคุณอยู่กับตัวเองอยู่กับความเงียบจริงๆไม่ต้องไปแบบ หาอะไรเลยจากใครเลยไม่ต้องไปตามหาคำตอบอะไรใดๆเลยทุกอย่างมีอยู่ที่ตัวคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรก็ตามคุณจะตัดสินใจถูกเสมอ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะคุณจะผ่านไปได้ทุกปัญหาขอให้เชื่อมั่นในครูประจำตนเชื่อมั่นในจิตวิญญาณภายในของคุณถ้ายิ่งหมั่นเชื่อมต่อนะคะจะยิ่งแบบ คุณจะยิ่งเหมือนแบบ มันจะยิ่งราบรื่นเนาะในการใช้ชีวิต สัก3ใบ ใบที่20ความหวังมองโลกในแง่ดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่ ตามไพ่เลยทุกคน Hope คือความหวังเนาะ Optimist ก็คือมองโลกในแง่ดี แล้วก็การเริ่มต้นใหม่ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเป็นยังไง ทำตัวอะไรยังไงกัน อะไรก็ตามแบบ ก็คือทุกคนเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ชีวิตเรามันไม่มีอะไรแน่นอน มันเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ตัวเราก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นเราใน The Best Version ได้ทุกๆวันนะคะ เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ค่อยๆขัดเกลาไป จิตใต้สำนึก ตั้งแต่ในอดีตเราไปเจออะไรกันผ่านอะไรกันมาบ้าง ทั้งความทุกข์ ความเศร้า ความสุขอะไรต่างๆ ปัญหาต่างๆที่เราเจอมา เราไปเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก ตรงเนี้ย ตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าใครแบบได้มีเวลาอยู่กับตัวเองเยอะๆอะค่ะ ก็คือดีมากๆเลยอะ ยิ่งได้มีเวลาขัดเกลา แล้วก็ขอให้แบบมีความหวังในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะคะ มันเป็นไปได้เสมอในชีวิตคุณ ตอนนี้ถ้ายิ่งใครอายุน้อยนะ มันยิ่งมีโอกาสพัฒนาได้แบบ ไกลมากๆ แล้วก็เชื่อมั่นในครูรุ เมื่อคุณเข้าเส้นทางแล้วคุณไม่โดนทิ้งแน่นอน คุณไม่เคยโดดเดี่ยว พูดเลยว่าแบบมีหลายๆดวงจิต คุณอาจจะมองไม่เห็นเนาะ บางคนนะ อาจจะมองไม่เห็นจริงๆแล้วคุณแบบมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูรุประจำตนหลายมากๆ เยอะมากๆ ที่แบบ คอย ซัพพอร์ต คอยแบบ เชียร์คุณอยู่อ่ะ เฟิร์นไม่รู้จะใช้คำอะไร ก็ประมาณนี้เนาะ ก็เลยจะบอกว่าแบบคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ ประมาณนั้น แล้วก็ให้คิดบวกไว้เสมอ เวลาแบบเหมือนมีความเครียดอะไรเข้ามา ให้คิดบวก ผ่านได้ ยังไงก็ผ่านได้ คุณผ่านมาไม่รู้กี่เรื่องกี่ราวแล้ว เจอมาไม่รู้กี่อย่างแล้ว เรื่องเนี้ยก็ผ่านได้แน่นอน แล้วมันจะดีกว่าเดิมด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ